ประชาคมอาเซียนไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจหรือการเมือง แต่คือมิตรภาพความร่วมมือและการเติบโตไปด้วยกัน พบกับเรื่องราวของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผู้เป็นอนาคตของภูมิภาคในกิจกรรม ค่ายเยาวชนอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ เอ วาย ซี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งปีนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ สำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และหน่วยงานพันธมิตร เพื่อส่งเสริมการสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการศึกษา และวัฒนธรรมในภูมิภาค ภายใต้หัวข้อ เอ ไอ Hackathon for Green Sustainability หรือ เอ ไอ Hackathon เพื่อความยั่งยืนสีเขียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเปิดโอกาสให้เยาวชนและครูได้พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กิจกรรมในครั้งนี้มีเยาวชนอาเซียนเข้าร่วม แปดสิบหก คน จาก เก้า ประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แก่ บรูไนดารุสลาม กัมพูชา อินโดนีเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม และไทย พร้อมด้วยสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต ในฐานะประเทศผู้สังเกตการณ์ รวมถึงประเทศคู่เจรจาได้แก่ สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐเกาหลี และญี่ปุ่น รวมทั้งสิ้น สิบสาม ประเทศ กิจกรรมเด่นในปีนี้คือ เอ ไอ Hackathon ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนพัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น ภาวะโลกร้อน ขยะทะเล และการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน ตลอดระยะเวลา สี่ วันของค่าย น้องๆได้เรียนรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ เข้าร่วมเวิร์กช็อปเชิงลึก และฝึกฝนการทำงานเป็นทีม กับเพื่อนจากหลากหลายวัฒนธรรม ถือเป็นเวทีสร้างความเข้าใจอาเซียน ผ่านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ กิจกรรมภายในค่ายยังเติมเต็มไปด้วยสีสัน เปิดโอกาสให้น้องๆได้เข้าไปเยี่ยมชมดูงานด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆ ณ ศูนย์นวัตกรรมแห่งอนาคต และพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และจุดประกายความฝันให้กับเยาวชน เพราะศูนย์แห่งนี้ไม่ได้มีไว้เพียงแค่จัดแสดงเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ได้ลงมือทดลองจริง เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านกิจกรรมที่ออกแบบมาให้สนุกสนาน และเข้าใจง่ายอีกด้วย อีกหนึ่งกิจกรรมที่มาเยือนประเทศไทยและไม่ควรพลาด คือการได้ไปศึกษาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมไทย ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม เป็นเมืองมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก ซึ่งการได้มาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา นับเป็นประสบการณ์ใหม่ของน้องๆเยาวชนอาเซียน ที่ได้รับทั้งความสนุกและได้ความรู้ กลับไปเผยแพร่ความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อประเทศไทยอย่างแน่นอน การเข้าร่วมเข้าค่ายในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เวทีแข่งขัน แต่ค่ายนี้ยังเป็นเวทีแห่งมิตรภาพ ความคิดสร้างสรรค์ และการเติบโตของคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น และเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของภูมิภาคอาเซียน
การที่ได้เข้าร่วมค่าย ASEAN Youth Camp สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ Hackathon for Green Sustainability เป็นโอกาสอันดีของผมเลยครับ แล้วก็ทีมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่ได้มารับประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็มุมมองใหม่ๆ ในการแข่งของเราครับ ทั้งจากหัวข้อ Hackathon ที่สื่อได้ถึงการร่วมงานและการ collaborate ของประเทศทั้ง สิบ ประเทศอาเซียน รวมไปถึงประเทศบวก สาม ที่ได้ร่วมเข้ามา เผยแพร่แล้วก็ แชร์แนวคิดของพวกเขาครับ รวมไปถึงการจัดตารางระหว่างการ hands-on แล้วก็การฟังวิทยากรที่ผมรู้สึกว่าได้มีการ collaborate กับคนในทีมและคนประเทศอื่นๆ อย่างสนุกสนานครับ ความรู้จากค่ายในครั้งนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้กับ งานในปัจจุบันของพวกผมได้ครับ ทั้งในด้านของ Sierra Core ที่จะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับงานในอนาคตต่อๆไป รวมไปถึงแนวคิดการทำสไลด์และ Presentation ที่สามารถช่วย ยกระดับการทำงานของพวกเราขึ้นไปได้อีกครับ
ประสบการณ์ที่มาค่ายนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยได้รับความรู้และก็ได้เจอเพื่อนๆที่หลากหลายวัฒนธรรมครับก็ที่ค่ายนี้เนี่ยมีเพื่อนๆตั้งประมาณ สิบสาม ประเทศครับทำให้แบบเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่หลากหลายครับเพื่อนๆก็น่ารักมากครับแล้วก็ค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายที่ดีมากๆก็คือทำให้เราเนี่ยได้ฝึกการ hackathon ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับ
After this program, I will tell my friend to join this program next year if uh, they have an opportunity, because this program very good for them. They can increase their knowledge and uh, in, uh, gain a lot of uh, experience, such as talking with friends and make connection with uh, friends around the world.
Of course, I would gladly recommend this camp for all of my friends and for all of my juniors. I believe it's a very good um, space for everyone to learn more about different stuff, and it's a really great opportunity for everyone. I actually do wish we would we could be able to bring more people into this camp, as it's uh, I've experienced a lot and I've learned a lot and I've had a lot of fun.
หนูก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เข้าร่วมนะคะ ที่ได้มอบโอกาสดี ๆ อย่างนี้ให้กับพวกหนู ซึ่งสำหรับพวกหนูแล้วเนี่ยเป็นโอกาสที่ไม่คิดว่าจะได้รับมันมาเลยค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยมีคุณค่ามาก ๆทำให้พวกหนูได้พัฒนา skill แล้วก็ทำให้พวกหนูเนี่ยได้เจอกับเพื่อนต่างชาติ และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มากมาย ต่อให้ค่ายครั้งนี้นะคะ มันอาจมีความเหนื่อยความท้อบ้าง แต่หนูคิดว่ามันคุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ กับสิ่งที่ได้มา ขอขอบคุณค่ะ
กิจกรรมค่ายเยาวชนอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ เอ วาย ซี สองพันยี่สิบห้า นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของผู้นำเยาวชนคนรุ่นใหม่ในเวทีอาเซียน ที่พร้อมจะขับเคลื่อนโลกด้วยหัวใจสีเขียว และเทคโนโลยีอันทันสมัย เพราะเราเชื่อมั่นว่าพลังของเยาวชนเปลี่ยนโลกได้อย่างแน่นอน และพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ